แล้วนะจ๊ะคุณแนนนะคะ แล้วก็พี่แนนบอกว่าพ่อน้องป๊อปรูปหล่อใจดีค่ะ <chuckles> หล่อมากนะคะ หล่อมาก หล่อมาก เออ นั่นไงพ่อน้องป๊อปบอกว่ารู้ได้ไงสาวแนนนะคะ <chuckles> โอ้โฮ พี่แนนบอกว่าดูค่ะพ่อน้องป๊อปชอบไปบ้านสาวๆ <chuckles> ใช่ๆพ่อน้องป๊อปชอบแว้นไงเดี๋ยวสาวอยู่บ้านไหนก็ไปหมดอะ <chuckles> จิตใจหล่อนะคะ เพราะว่าพ่อน้องป๊อปเป็นสายดันนะคะ แล้วก็พี่ต้นด้วยนะคะเขาไม่มาแล้วเขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วอะไรนะเดี๋ยวก่อนต้องไปหาชื่อเขาก่อน เออ เฮ้ยเขาน่าจะอยู่ข้างบนอะ เด็กเด็กบ้านนาใช่ไหมคะเด็กบ้านนา ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวต้องไปทำข้าวผัดก่อนนะคะ <chuckles> เดี๋ยวอยู่ดูพ่อทำกับข้าวก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวถ้าน้องไปทำข้าวผัด6:02แล้วเดี๋ยวก็ไปทำข้าวให้เด็กก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ คนไลค์ตัวตนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณ11ท่านนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณนะ มันมือว่า ขออัดหน้าจอแป๊บนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือพวงนะคะพี่ นี่ <laughs> อันนี้พ่อต้มไว้เมื่อกี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะตำมะเขือพวงมันจะใส่อะไรนะถั่วพูแล้วก็ใส่มันจะมีเครื่องก็คือเป็นพริกแล้วก็อะไรนะ <laughs> มะเขือเทศนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นถั่วพูนะคะ พี่ถั่วพูเต้าหู้สีขาวนะคะ มันจะจืดๆนะคะ เราเอามาทอดจิ้มกับน้ำจิ้มหรือว่าเราเอามาคั่วแบบนี้ก็ได้นะคะ จะอร่อยมากมาคั่วใส่ไข่ก็จะอร่อยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น หอมแขกนะคะ หอมแขกตำใส่ถั่วเน่านะคะ นั่น มันก็จะมัวๆนิดนึง ขอบคุณนะคะ พี่ๆทั้ง8ท่านนะคะ อ๋อเดี๋ยวใส่เสื้อให้พี่นี้ก่อนนะคะ ดันหลายบ้านจนตัวเองจอยมด <laughs> เออใช่ๆๆเห็นพ่อน้องป๊อปอยู่นะพ่อน้องป๊อปไปทุกบ้านอะ ไทยบ้านเลี้ยงเป็ดนะคะจามขนม1ห่ออันนี้บ้านหลักนะขอบคุณนะคะอ๋อขอบคุณนะคะของพี่ใช่ไหมคะเดี๋ยวน้องขอเพิ่มใส่เสื้อก่อนนะคะพี่ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเอาบ้านรองน้องไปอีกนะคะเพราะว่าบ้านรองน้องกำลังอันนั้นอยู่ นี่เดี๋ยวเอาบ้านของเพื่อนนะคะอันนี้โอ้ยนี่มือถือของเพื่อน <laughs> เขาให้มาใช้ตอนที่มือถือเสียนะคะแล้วเขาก็ไม่เอาคืนละ เพราะว่าราคามันก็อะไรนะเขาว่าไม่เอาคืนแล้ว <laughs> นี่เอาบ้านของเพื่อนลงแสงนี่ไปแล้วนะคะพี่ ลงแสง ลงแสงเจนแสงนะคะ โอ้ ของพี่ก็มีเยอะแล้วนะ 3.86 พัน โอ้ เยอะมาก เยอะมาก นี่ไงของพี่ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวน้องค่อยเข้าไปดูอีกทีนึงนะคะ น้องเอาบ้านของเพื่อนไปตามพี่แนนแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาบ้านรองของน้องอีกนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ไทยบ้านเลี้ยงเป็ดนะคะ พี่แนนนะคะ คนไร้ตัวตน สวัสดีครับ ใครนอกครับ <chuckles> ยังไงพ่อน้องป๊อปถามแล้ว มา มาค่ะ เออ อันนี้ไม่ได้เนาะ เขาจะไม่ให้เห็นอันมีดอันนี้นะคะ คืออันตราย เดี๋ยวจะเจอแบนอีกแล้ว วันนั้นก็น่าจะเป็นเครื่องเป่าผมนะคะเนาะ ว่าน้องถือเครื่องเป่าผมไง แล้วมันก็บอกว่าให้ปิดไลฟ์นะ ไม่อย่างนั้น ปิดไลฟ์ภายใน 5 นาทีแบบเนี้ย ไม่อย่างนั้นเขาจะแบนแบบเนี้ย เขาจะแบนช่อง ก็เลยต้องปิดไว้ก่อน สร้างรายได้แล้วค่ะ ค่ะพี่ เดี๋ยวไปย้อนหลังให้นะคะพี่ เดี๋ยวไปดูคลิปของพี่นะคะ ขอบคุณพี่ๆ นะคะ ขอบคุณพี่ๆ แปดท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะซอยกล้วยแล้วก็เราจะย่างกล้วยถ้าทันนะคะ เพราะว่าน้องจะออกบ้าน 6 โมง 20 น้องก็จะขับรถออกบ้านแล้วนะ นี่เดี๋ยวให้ดูพ่อนะคะ